เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Zone Four อีกแล้วนะฮะสำหรับคลิปวันนี้ที่ผมจะทำนะ ก็จะเป็นแน่นอนอยู่แล้วทุกๆเดือนน่ะช่องของผมเนี่ยจะทำคลิปออกมา ดูโปรโมชั่นในการเติมเงินของเกม Zone Four แต่ละเดือน เพราะว่าเกม Zone Four ในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นในการเติมเงินที่ไม่เท่ากัน ซึ่งอยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเข้าใจเจตนาของการทำคลิปนี้ก่อน คือเจตนาที่ในการทำคลิปนี้เพราะ ผมอยากจะแนะนำแนวทางให้คนที่อยากจะลองลงทุน เพราะเกม Zone Four เนี่ยมันก็มีทั้งไปฟาร์มแบบไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นพ่อค้ากด ดี อี ก็ได้ คือคุณก็ไปฟาร์ม M มาขายแบบนี้ก็ได้ หรือ คุณเป็นพ่อค้ารับกด ดี อี ก็ได้ ซึ่งคลิปเนี้ยผมก็ อยากมีเจตนาที่อยากจะแนะนำแนวทางนะครับผม ในการที่ใครที่อยากจะเป็นพ่อค้ารับกด ดี อี อ่ะ อืม ก็เข้ามาดูและ อีกเจตนาหนึ่งคือผมก็อยากรู้ด้วยว่าในเดือนนั้นๆน่ะโปรที่เกมมันทำออกมาให้เราเติมมันได้กำไรเท่าไหร่หรือขาดทุนไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในอนาคตอ่ะผมมีแผนที่จะเป็นพ่อค้ารับกด ดี อี อยู่ ผมก็เลยต้องทำคลิปเพื่อที่ให้ตัวเองรู้ว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมันเป็นยังไงและแนวทางในการรับกด ดี อี มาขายของแต่ละเดือน มันเป็นแบบใดบ้างนะ เพราะพอตอนพอถึงตอนที่ ผมจะเป็นพ่อค้ากด ดี อี เองแล้วเนี่ย ผมก็จะได้ อ่า ยังไงอะ ผมก็จะได้เหมือนกับมีประสบการณ์ในการคำนวณคร่าวๆอยู่แล้ว อืม เพราะว่ามีหลายคนมาคอมเมนต์นะว่า เอ๊ะ ทำคลิปแล้วทำไมไม่เติมให้ดูอะไรอย่างนี้ แล้วจะมาทำคลิปทำไมเนี่ย ก็เพราะว่าเจตนามันไม่ใช่การเติมให้ดู เป็นการคำนวณเป็นแนวทาง สำหรับคนอื่นที่อยากเป็นพ่อค้ารับกด ดี อี แล้วก็จะมาลองเติมดู แล้วก็สำหรับตัวผมเองที่อาจจะเป็นพ่อค้ารับกด ดี อี ในอนาคต เพราะว่าในอนาคตผมว่าจะออกจากงานประจำ แล้วก็มาเล่นเกม หารายได้ทำช่อง YouTube อะไรแบบนี้แหละ ผมก็คิดว่าในรายได้ส่วนหนึ่งของผมอะผมว่าจะลองเป็นพ่อค้ารับกด ดี อี ดูในอนาคตนะ หลายคนถามว่าทำไมไม่เติม ผมเคยเติมแล้ว <coughs> ต้องบอกงี้ ต้องกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมเลย ผมเคยเติมให้ดูแล้วเป็นหมื่นเลย แล้วก็ลองขาย ดี อี ให้ดูแล้ว เคยทำแล้ว เคยทำมาหมดแล้ว เคยเติมแล้ว เคยทำ แต่ว่า มันไม่มีเวลาครับผม คือผมทำงานประจำอยู่ ผมไม่มีเวลาที่จะมาขาย ดี อี นะครับผม คือเวลามีลูกค้าทักมาซื้ออะไรเงี้ย ผมทำงานอยู่ ผมก็ไม่ว่างที่จะไปขายของให้เขา อืม ประมาณนี้แหละเจตนานะ สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าแต่ละเดือนโปรมันกำไรหรือขาดทุน ก็เข้ามาดูได้ สำหรับใครที่ไม่อยากรู้ก็ดูผ่านๆก็ได้ครับ ไม่ได้มีปัญหาดูเพลินๆก็ได้ เพราะผมคิดว่าเวลา ผมคำนวณอะไรมันอย่างเงี้ยแล้วมันสนุกดีนะ ผมก็คิดว่ามันมันมันก็เป็นอะไรที่สนุกดีนอกเหนือจากการที่เราเข้ามาเล่นเกมนะ โอเค เราไปดูโปรโมชั่นของเดือนนี้กันในเดือนตุลาว่ามีโปรอะไรบ้างครับไปนี่โปรโมชั่นของเดือนตุลาตอนนี้ผมอัดคลิปก็วันที่สิบสองนะโปรของเดือนตุลาเนี่ยปกติใน สองสาม เดือนที่ผ่านมาเหมือนโปรมันจะออกมากักๆยังไงไม่รู้อะออกมาออกมาครึ่งเดือนแล้วก็อีกครึ่งเดือนหลังก็มีโปรใหม่อีกอะไรเงี้ยแต่ว่าของเดือนเนี้ยปล่อยโปรทั้งหมดอะออกมาเต็มเดือนเลยผมว่าค่อนข้างที่จะดีเราไม่ต้องคำนวณเยอะโปรของเดือนตุลามันมีทั้งหมดสี่โปรหลักๆนะครับผมนี่ก็จะมีเหมือนเดิมเกม Zone Four เขาก็จะแยกย่อยเป็นโปรโปรที่เอามารวมกันได้ทั้งหมดเลยคือ accumulate คือสะสมยอดเติมแล้วก็จะเป็นโปรที่แยกระหว่างบัตร อี เอ็กซ์ Cash กับการเติมด้วย คิว อาร์ Code นะฮะแล้วก็เหมือนหลังๆเนี่ยเขาจะเริ่มใส่โปรแบบนี้มาทุกเดือนแล้วคือโปรถ้าเราเติมเติมแล้วจะได้สิทธิ์ในการเปิดกล่องแล้วก็มาเปิดกล่องเพื่อลุ้นไอเทมอีกทีนึงเออเหมือนผมเห็นโปรเนี่ยมาสัก สองสาม เดือนติดแล้วอืมผมว่าหลังจากนี้มันก็น่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งแหละเนาะก็จะมีโปรที่ให้เราเติมเงินแล้วรับรับสิทธิ์ในการเปิดกาชาเงี้ยแล้วก็มาเปิดเอาไอเทมไปขายอืม โอเคเรามาเริ่มที่โปรแรกที่การเติมด้วย คิว อาร์ Code กันโปรโมชั่นปล่อยผีนะครับผมเติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code รับโบนัสสุดคุ้มนะฮะนี่ ก็เติมด้วย คิว อาร์ Code ราคาก็ตามนี้เลยแต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาคำนวณโดยใช้ต้นทุนทั้งหมดเลยคือ ห้าหมื่น บาทเราจะเติมด้วยราคา หนึ่งหมื่น บาท ห้า ครั้งนะครับผมแล้วก็ผมอยากจะบอกไว้ในที่นี้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะมาลงทุนเห็นผมคำนวณว่าเติมทีละหมื่นบาทห้าครั้งอะไรเงี้ยที่จริงแล้วถ้าเราจะเป็นพ่อค้าจริงเราไม่จำเป็นต้องเติม หนึ่งหมื่น บาทห้าครั้งทีเดียว เราสามารถเติม ห้าพัน บาทสิบครั้งก็ได้คือเติม ห้าพัน บาทเข้าไปขายของให้หมดแล้วก็มาเติมเข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขายให้หมดวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้เราไม่จำเป็นต้องเติมตุ้มเดียวได้สำหรับคนที่ทุนไม่เยอะแล้วในอนาคตที่ผมจะเป็นพ่อค้ากด E ผมก็ว่าผมจะทำวิธีนั้นเหมือนกันโอเค เรามาเริ่มจากโปรนี้กันก่อนคือเติมด้วย คิว อาร์ Code เราจะมาเล็งที่ ราคาสูงสุดคือ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะผมเติม หนึ่งหมื่น บาทเราจะเติมห้าครั้งใช่ไหมเราจะได้ไอเทมเซตนี้ห้าเซต ผมก็เอามาคำนวณไว้แล้วในนี้ เราจะได้ไอเทมเซตนี้ทั้งเซตเลยห้าเซต นี่ถ้าเราเติม ห้าหมื่น บาทด้วย คิว อาร์ Code เราจะได้ ดี อี มาทั้งหมด ห้าแสน ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ดี อี แล้วเราจะทำการ ซื้อสว่านสามหัวเก้าร้อยยี่สิบอันเราจะได้ ดี อี มาทั้งหมด ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ดี อี นะครับผมแล้ว ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ดี อี เนี่ยเราจะเอามาซื้อสว่านสามหัวได้เก้าร้อยยี่สิบอันแล้วราคาตอนนี้อยู่ที่อันละสามสิบเจ็ดบาทเราก็เอาเก้าร้อยยี่สิบนะครับผมคูณสามสิบเจ็ดจะได้ออกมาที่ สามหมื่นสี่พันสี่สิบ บาทแล้วก็เราจะซื้อสว่านหนึ่งหัวได้ยี่สิบอันนะครับผม อันละสิบเอ็ดบาทก็เท่ากับสองร้อยยี่สิบเราก็บวกไปสองร้อยยี่สิบ ก็เท่ากับ สามหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ นะครับผมอ่ะตรงนี้ สามหมื่นสี่พัน สองร้อยหกสิบ สิบ โอเค อันนี้คือเงินทั้งหมดเลยจากการที่เอา ดี อี ที่เราเติมเนี่ย แล้วกดของมาขายจะได้ สามหมื่นสี่พัน เพราะฉะนั้นเราขาดทุนอยู่อีกเท่าไหร่ ลบ ห้าหมื่น เราขาดอยู่อีก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับผม นะ ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นะ แล้วก็ของที่ได้จากโปรโมชั่นในการเติม ของที่ได้จากโปรโมชั่นในการเติม คิว อาร์ Code ห้าหมื่น บาท เราก็จะได้ของตามนี้ ซึ่งผมคำนวณออกมาแล้ว มันจะเท่ากับ อ่ะ เดี๋ยวลองคำนวณใหม่เพื่อความชัวร์นะฮะ Premium Box ห้ากล่อง ห้ากล่อง กล่องละ สามร้อยหกสิบ บาท อ่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ถูกต้อง อ่า Untouched Attack Scroll แล้วก็ Defense Scroll ครับผม อันละ สามสิบห้า บาท คูณ ยี่สิบห้า อันละ ยี่สิบห้า บาท ได้ สามสิบห้า อัน คูณ ยี่สิบห้า เพราะว่าเราเติม ห้า ครั้งใช่ไหม เราเติม หนึ่งหมื่น บาท ห้า ครั้ง เติม หนึ่ง ครั้งเราจะได้ เจ็ด อัน เราเติม ห้า ครั้งเราก็เอา เจ็ด คูณ ห้า ก็จะเท่ากับ สามสิบห้า นี่ เราได้ สามสิบห้า ใบ ก็จะราคาตามนี้ แล้วก็มี Spe- Special Attack Scroll นะครับ ได้มา ห้าสิบห้า อัน อันละ สี่สิบ บาท ห้าสิบห้า คูณ สี่สิบ นี่ ได้ สองพันสองร้อย โอเค รวมทั้งหมดเลยเป็น ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผม แล้วเราก็เอา ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มาบวกกับ สามหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ นะครับผม จะเท่ากับ สี่หมื่นสิบ บาท อ่า สี่หมื่นสิบ บาท นี่ ตอนนี้เรายังขาดทุนอยู่เกือบเกือบหมื่นหนึ่งนะฮะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ <laughs> ขาดทุนอยู่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ ในการเติม คิว อาร์ Code แต่ว่ามันยังไม่จบนะ มันยังไม่รวมของ Accumulate แต่ว่าของ Accumulate เนี่ย เราจะมารวมพร้อมๆกันกับโปรโมชั่นที่เติมด้วยบัตร อี เอ็กซ์ Cash ทีหลังนะ จะมาสรุปทีหลัง อ่ะ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเติมด้วย คิว อาร์ Code ห้าหมื่น บาท ได้ของจากโปรโมชั่นเติม คิว อาร์ Code ห้าหมื่น บาท แล้วก็ได้ ดี อี มากดของไปขายเนี่ย เราจะได้เงินมาทั้งหมด สี่หมื่นสิบ บาทนะผม อ่ะ คราวนี้เรามาดูโปรที่เติมด้วยบัตร อี เอ็กซ์ Cash กัน นี่ เติมด้วยบัตร อี เอ็กซ์ Cash นะผม ผมจะคำนวณจากที่ราคา ห้าพัน บาท สิบ ใบเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นราคาที่คุ้มสุดแล้วในการได้ของโปรโมชั่น แล้วก็ราคาบัตรคุ้มสุดแล้ว อ่ะ การเติมด้วยบัตร อี เอ็กซ์ Cash เนี่ย ห้าพัน บาท สิบ ใบ เราจะใช้ทุนอยู่แค่ สี่พัน ไอ้ สี่หมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เพราะว่าบัตร อี เอ็กซ์ Cash ราคา ห้าพัน บาท หนึ่ง ใบ เราจะซื้อแค่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะ เพราะว่าอันนี้ผมเคยซื้อแล้วด้วย ผมไม่ได้มาพูดมั่วๆ ผมเคยซื้อในราคานี้มา แล้วตอนนี้ก็ยังมีคนขายในราคานี้อยู่นะฮะ เออ ส่วนใครขายก็ลองไปหาดูกันเอาเองนะฮะ มีคน มีพ่อค้าที่เขาขายบัตรพวกนี้อยู่ ผมในทุกๆคลิปทุกๆเดือนทุกๆโปร ผมแนะนำจะเป็นการเติมด้วยบัตร อี เอ็กซ์ Cash โดยรวมแล้วมันจะค่อนข้างคุ้มกว่า ถึงแม้จะได้ ดี อี น้อยกว่า ได้ ดี อี แค่ ห้าหมื่นเจ็ดแสน นะครับ ได้น้อยกว่า ห้าหมื่น แต่พอเอามาคำนวณโดยรวมออกมาแล้วมันคุ้มกว่า อ่ะ เราเริ่มคำนวณกัน เราก็ซื้อสว่านสามหัวได้เก้าร้อยสิบอันสำหรับการเติม อ่า ห้าพันสิบใบ เก้าร้อยสิบ คูณสามสิบเจ็ดนะครับผม จะเท่ากับ สามหมื่นสามพันหกร้อย อ่า แล้วก็สว่านสามหัว เอ้ย สว่านสาม เอ้ย สว่านหนึ่งหัว สิบเอ็ด อัน อันละสิบเอ็ดบาท ก็ สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ราคาน่ารักจัง แล้วก็บวก สามหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะฮะ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท จะเห็นว่า จะเห็นว่า เอ้ย ยังไม่หมด ยังไม่รวมของโปร เอ้ย ยัง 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 ยังจะเห็นว่าอะไรล่ะ อ่ะ คราวนี้เนี่ย อันนี้เราคำนวณแล้วว่าเราเติมแล้วได้ ดี อี มากดของไปขายจะได้ สามหมื่นสามพัน แต่ว่าทุนมันแค่ สี่หมื่นห้าพัน ไง อ่ะ แล้วเรามาดูของที่ได้จากโปรกัน ของที่ได้จากโปรก็จะมี อ่า Unique Untouched Scroll นะครับผม ยี่สิบ ใบ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบห้า ใบละ ยี่สิบห้า บาท ได้ ห้าร้อย อันนี้ ห้าร้อย อันนี้ก็ ห้าร้อย เท่ากัน แล้วก็ Special Attack Scroll เนี่ย ได้มา สี่สิบ ใบ ใบละ สี่สิบ บาท สี่สิบ คูณ สี่สิบ ก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย อ่ะ หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม แล้วก็ได้เบ็ดกับจอบมา หกสิบ อัน เบ็ดเนี่ย อยู่ที่อันละ สามสิบสอง บาท หกสิบ คูณ สามสิบสอง ครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะฮะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วก็ไม่ใช่จอบสิ สว่านผมติดเรียกจอบ หกสิบ คูณ สามสิบเจ็ด ก็เท่ากับ สองสองสองศูนย์ นะฮะ สองสองสองศูนย์ เราก็จะเอามาบวกกันทั้งหมดเลย <coughs> ห้าร้อย บวก ห้าร้อย บวก หนึ่งพันหกร้อย บวก หนึ่งเก้าสองศูนย์ บวก สองสองสองศูนย์ นะฮะ เท่ากับ หกเจ็ดสี่ศูนย์ ครับผม หกเจ็ดสี่ศูนย์ คือของจากโปรโมชั่นอย่างเดียวนะครับผม แล้วเราก็จะเอาตรงนี้เนี่ยมารวมกับของ ดี อี ที่เรากดมาขายนะฮะ สามสามเจ็ดเก้าหนึ่ง บวก หกเจ็ดสี่ศูนย์ เท่ากับ สี่หมื่นห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะ สี่หมื่นห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท จะเห็นว่าเราก็ยังขาดทุนอยู่ตอนนี้ แต่เดี๋ยวเรามาดูโปร Accumulate พร้อมๆกัน อ่ะ ลบ สี่ห้าสองห้า เราขาดทุนอยู่ สี่พัน นะฮะ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ขาดทุนอยู่แค่ สี่พัน นะ ส่วนตัวนี้ขาดทุนเป็นหมื่นเลยนะ ตอนเนี้ย อืม คราวนี้เรามาดูโปร Accumulate กัน โปร Accumulate เนี่ย จะเป็นโปรที่เราเติมเพื่อรับยอดสะสมนะครับผม ผมคำนวณไว้ที่ยอดสูงสุด ห้าหมื่น บาท เพราะว่า Accumulate เนี่ยมันอยู่สูงสุดที่ ห้าหมื่น บาท แล้วการที่เราจะเติมมาถึง ห้าหมื่น บาทได้เนี่ย ก็ อ่ะ อย่างที่ผมพูดไปต้นคลิป เราไม่จำเป็นที่จะต้องเติม ห้าหมื่น บาทตูมเดียว เราเติมทีละ ห้าพัน บาท สิบ ครั้งก็ได้ เติมเข้าไปขายของหมด แล้วก็ค่อยเติมเข้าไปใหม่ แล้วก็ขายของให้หมด แล้วก็เติมเข้าใหม่ วนอย่างเงี้ย สิบ ครั้ง เราก็จะได้โปรนี้ แต่ที่สุดแล้วถ้าเราเติมครบ ห้าหมื่น เราก็จะได้โปรสูงสุดแค่โปรนี้นะครับ อ่า เราจะได้ของจาก step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดเลย ทั้ง ห้า step ของทั้งหมดก็จะมีตามนี้ครับผมที่เราจะได้ เดี๋ยวเรามาคำนวณกัน มี Amazing X อยู่ ห้า ใบ ห้า คูณ สิบเจ็ด ใบละ สิบเจ็ด บาท เท่ากับ แปดสิบห้า บาทนะครับผม อ่ะ แปดสิบห้า บาท แล้วก็มีตัวนี้ Strong Attack อยู่ที่ สิบ ใบ ใบละ สามสิบห้า บาท ก็ สามร้อยห้าสิบ ตัวนี้ Special Attack เราจะได้มา สามสิบหก ใบ เพราะว่าจากอันนี้ สาม ใบ จาก ห้าหมื่น อ่ะ สาม สามสิบ ใบ แล้วก็จาก สามพัน อีก หก ใบ ก็จะรวมเป็น สามสิบหก ใบ ใช่ไหม ใบละ สามสิบห้า บาท สามสิบหก คูณ สามสิบห้า เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ครับผม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แล้วก็ Legend Attack Score ใบละ เก้าสิบห้า บาท หรือใครจะขาย หนึ่งร้อย บาทก็ได้ แล้วแต่ แต่ผมเห็นเขาขาย เก้าสิบห้า ผมก็เลยยึดตามราคาที่เขาขายกัน อ่า โอ อาร์ บี Box บวก สิบ ถึง สิบห้า ลูกแก้ว สุ่มลูกแก้วบวก กล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีกล่องเดียวเราก็ใส่ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า เบ็ดสามหัว สามอัน สามสิบเจ็ด คูณ สาม เท่ากับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เฮ้ย เลขสวย นี่ แล้วก็จะมี Unique Attack Score กับ Unique Defense Score ห้า ใบ ใบละ ยี่สิบห้า บาท ห้า คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองห้า <coughs> แล้วจะมี Premium โอ อาร์ บี Block เจ็ด กล่องนะฮะ โอ้โห ได้เยอะนะ เจ็ด กล่อง กล่องละ สามร้อยหกสิบ คูณ เจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบ อ่ะ เท่ากับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับผม แล้วก็จะมีบวก สิบห้า โอ อาร์ บี Marble อันนี้จะเป็นสุ่มบวก สิบห้า ซึ่งผมไม่ค่อยเห็นราคาที่คนเขาขายกันเลย แต่ผมเห็นเขาขายเป็นเงิน M อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า เอ็ม นะ ถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณกล่องละ หนึ่งพัน บาทแหละ ผมตีไปกลมๆกล่องละ หนึ่งพัน บาทเลยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าใครจะ จะไปขายได้กันเท่าไหร่ อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ผมตีไป หนึ่งพัน บาท เพื่อง่ายๆต่อการคำนวณแล้วกันนะ เราก็จะมาบวกราคาทั้งหมดนี้เลย แปดสิบห้า บวก สามร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บวก เก้าสิบห้า บวก เก้าสิบห้า บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง บวก หนึ่งสองห้า บวก หนึ่งสองห้า บวก สองห้าสองศูนย์ บวก หนึ่งพัน นี่ แล้วได้ออกมา ห้าพันเก้าร้อยสิบหก บาท อ่ะ ห้าพันเก้าร้อยสิบหก บาท นะฮะ แล้วทั้งไม่ว่าเราจะเติมด้วยโปร คิว อาร์ Code หรือเติมด้วยโปรบัตร อี เอ็กซ์ Cash ยอด Accumulate เราจะได้เท่ากันเลยทั้งสองโปรนะครับผม แล้วในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีโปรอีกโปรหนึ่งที่ชื่อว่า Halloween Spooky Gacha นะฮะ นี่ Halloween Spooky Gacha ก็จะเป็นการที่เราเติมเข้ามาแล้วเนี่ย ในราคาบัตรแต่ละราคาเนี่ย เราก็จะได้สิทธิในการเปิดกาชานะฮะ เติม หนึ่งหมื่น บาทได้ หนึ่งร้อยสิบ สิทธิ์ เติม ห้าพัน บาทได้ ห้าสิบสอง สิทธิ์ ทีนี้เราจะมี สอง โปรใช่ไหม ที่เราจะต้องเติม เราจะมีสองทางเลือกที่เราคำนวณนะ เติมด้วย คิว อาร์ Code กับเติมด้วยบัตร อี เอ็กซ์ Cash เติมด้วย คิว อาร์ Code เนี่ยเราเติม หนึ่งหมื่น บาท เราจะได้สิทธิ์เยอะกว่า แต่เยอะกว่าเท่าไหร่ เยอะกว่าแค่ สามสิบ สิทธิ์ ถามว่าคุ้มไหม ผมว่าไม่คุ้มหรอก แค่ สามสิบ สิทธิ์เองนะ แต่เราต้องเสียเพิ่มอีกตั้ง ห้าพัน อ่ะ อืม มันไม่ค่อยคุ้ม คำนวณออกมาแล้ว แล้วก็ไอ้โปรนี้เนี่ย ก็จะมีการันตีให้ เมื่อเราเปิดครบจำนวนครั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ครั้งเหรอ หนึ่งพันสี่ร้อย ครั้ง ต้องเติมเป็นแสน <laughs> ถึงจะได้การันตีของที่ดีที่สุดนะฮะ แต่ช่างมันเราไม่ได้สนใจตรงนั้น ก็นี่ ฮาโลวีน สป็อกกี้กาชาเนี่ย ก็มันจะได้สิทธิ์มา ห้าร้อยห้าสิบ สิทธิ์สำหรับการเติมด้วย คิว อาร์ Code แต่เติมด้วยบัตร อี เอ็กซ์ Cash จะได้มาแค่ ห้าร้อยยี่สิบ สิทธิ์ เพราะเราเติมบัตร ห้าพัน สิบ ใบ มันก็จะได้น้อยสิทธิ์น้อยกว่า แต่ว่าอันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยไปเปิดเพื่อจะเอาของมาขายเอง หรือขายสิทธิ์ให้คนอื่นเปิด แล้วเวลาคนอื่นเปิดได้อะไร คุณก็เอาเอาของที่เขาเปิดได้ให้เขาไป อันนี้มีสองทางเลือก แต่ถ้าคุณจะขายสิทธิ์ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าสิทธิ์เขาขายกันที่ราคาเท่าไหร่ ในเดือนที่แล้วอ่ะ ขายเห็นขายถูกสุดอยู่ที่สิทธิ์ละ ยี่สิบ บาท บางคนก็ขาย สามสิบห้า บาท บางคนก็ขาย สี่สิบ บาทนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะขายเท่าไหร่ แต่ถ้าคำนวณตามสิทธิ์ละ ยี่สิบ บาทนะ เราก็จะเอา ห้าร้อยห้าสิบ คูณ ยี่สิบ นะครับผม ก็ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วถ้าเอา ห้าร้อยยี่สิบ คูณ ยี่สิบ อันนี้ได้ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะฮะ ได้น้อยกว่ากันนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้น้อยมากนะ แต่ทุนมัน ทุนมัน ทุนมันไม่เท่ากัน โอเค แล้วถ้าเราจะมารวมจากการเติมด้วย คิว อาร์ Code กับบัตร อี เอ็กซ์ Cash กัน มา เติมด้วย คิว อาร์ Code นะครับผม ขายของทั้งหมดได้ สามหมื่นสองพันหกสิบ อ่า ของจากโปรอีก ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากับ สี่หมื่นสิบ นะครับผม แล้วก็ของจาก Accumulate อีก ห้าพันเก้าร้อยสิบหก เท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน ของจาก Halloween Spocky สิทธิ์สิทธิ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ได้ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบหก อ่ะ เท่ากับ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับผม เราก็ลบด้วย ห้าหมื่น จะกำไรอยู่ที่ ไม่ต้องคำนวณเลย หกเก้าสองสาม ถ้าเติมด้วย คิว อาร์ Code ห้าหมื่น บาท ในเดือนตุลาคม ขายของออกไปทั้งหมดแล้ว ทั้งสิทธิ์ทั้งอะไรทั้งสิ้น จะกำไรอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บาท อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยบัตร อี เอ็กซ์ Cash กัน บัตร อี เอ็กซ์ Cash เราจะได้มา สามหมื่น จากตรงนี้ เจ็ดพันเก้าสิบเอ็ด แล้วก็บวกด้วย หกพัน จากตรงนี้ หก เจ็ดสี่ศูนย์ แล้วก็บวกด้วย accumulate ห้าเก้าหนึ่งหก แล้วก็บวกด้วยตรงนี้ บวก หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ แล้วได้ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับผม ลบด้วย สี่หมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เราจะกำไรเท่าไหร่ ลบ สี่ห้าสองห้าศูนย์ กำไรเป็นหมื่น หนึ่งหนึ่งห้าเก้าเจ็ด สรุปเลยเติมด้วย คิว อาร์ Code ก็ยังคุ้มกว่าทุกๆเดือน โอ้โห มันกำไรเกือบเท่าตัวแหละ ผมงงมากเลยว่าเกมเนี่ย เอ่อ อยากให้คนเติมด้วย คิว อาร์ Code นะ เกมอยากให้คนเติมด้วย คิว อาร์ Code มาก แต่ว่าทำไมยังทำกำไรจากการเติม คิว อาร์ Code ได้น้อยกว่าบัตร อี เอ็กซ์ Cash เล่า เออ มันถ้าอยากให้คนเติมด้วย คิว อาร์ Code เยอะๆอะ ต้อง ต้องทำของจากโปรโมชั่นให้มันดีกว่าสิ หรือไม่ก็เท่าๆกันน่ะ นึกออกไหม ถ้าเรามาคำ เพราะว่าทำไมผมถึงบอกอย่างนั้น เพราะว่าทุกๆเดือนเนี่ย ก็ทางทีมงานเนี่ยเขาจะมาให้ อ่า เค โอ แอล ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโปรโมชั่นการเติมด้วย คิว อาร์ Code นะ แต่ไม่มีการพูดถึงเติมด้วยบัตร อี เอ็กซ์ Cash เลยในทุกๆเดือนนะ ไม่มีเลย มีแต่ให้ประชาสัมพันธ์เติมด้วย คิว อาร์ Code แต่ของใน คิว อาร์ Code อะมัน มันไม่กำไรเว้ย มัน มันกำไรน้อยอ่ะ แล้วทำไมเราจะต้องไปเติมในช่องทางที่กำไรน้อยกว่า เราก็เติมในช่องทางที่กำไรเยอะกว่าสิ นึกออกไหม เออ นี่แหละ ก็ประมาณนี้ครับผมในเดือนนี้ เดือนตุลาคมนะฮะ ใครมาแลกเปลี่ยน ถ้า ในเดือนตุลาคม ถ้าใครอยากเป็นพ่อค้ากด ดี อี ในเดือนนี้ ก็แนะนำให้ไปเติมด้วยบัตร อี เอ็กซ์ Cash ดีกว่านะผม แล้วก็ อืม ส่วนวิธีการน่ะ คุณก็จัดสรรกันเอาเองแล้วกัน อันนี้ผมมาคำนวณให้ดูแล้วว่ามันใช้การคำนวณยังไง แล้วก็วิธีการคุณก็ไปจัดสรรกันเอาเองว่า สิทธิ์ที่ได้มาเนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องขายหมดทั้ง ห้าร้อยยี่สิบ สิทธิ์ก็ได้ ไม่ต้องขายสิทธิ์ทั้งหมดก็ได้ แต่คุณใช้เป็นการแบบว่าแบ่งขายก็ได้ เพราะว่ามัน สมมุติว่ามันกำไรอยู่แล้วใช่ไหม มันกำไรอยู่แล้ว หนึ่งหมื่น น่ะ ถ้าขายสิทธิ์อ่ะ คุณก็ เอ๊ะ อาจจะเปิดเองสักครึ่งหนึ่งอ่ะ สองร้อยห้าสิบ สิทธิ์ อาจจะเปิดสัก สองร้อยห้าสิบ สิทธิ์ เพื่อที่จะลุ้นไอเทมแรๆ สมมุติว่าถ้าเราลองเปิดเองสัก สองร้อยห้าสิบ สิทธิ์ หรือ สองร้อย สิทธิ์ อะไรก็ได้ แล้วแต่ว่าคุณจะจัดสรรเอา แล้วทันทะลึ่งเปิดได้ไอเทมที่มันแบบดีที่สุดอะ อ่ะ ดีที่สุดน่าจะเป็นอันไหนวะ ดีที่สุดจากผมดูนะ ขอดู status ก่อน ดีที่สุด อันนี้มั้ง อันนี้ป่ะ อันนี้แหละ ผมว่าอันนี้แหละน่าจะแพงสุด สองร้อยยี่สิบ สิทธิ์ สิทธิ์ละยี่สิบ สมมุติว่าเราเปิดไป สองร้อย สิทธิ์ คูณยี่สิบ ก็แสดงว่าเราใช้ต้นทุนไป สี่พัน แต่ถ้าเราเปิดได้อันนี้อันนึงเนี่ย อันนี้ผมว่าก็จะน่าจะ สามสี่พัน ได้นะ อืม แต่ถ้ามันได้เยอะกว่าอันนี้อันนึงอ่ะ ในสองร้อยสิทธิ์ที่เราเปิด มันก็อาจจะกำไรเยอะขึ้นไปอีก จากทุน สี่พัน ที่เราใช้เปิดไป เออ อันนี้ก็ ก็แล้วแต่ แต่มันเป็นการวัดดวงนะ มันไม่การันตี แต่แล้วเราขายทั้งหมดเลย เราการันตีแน่นอนกำไร หนึ่งหมื่น ชิวๆ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม Zone Four นะครับผม ก็ เอ่อ อ่ะ เมื่อกี้ผมเปิดหน้าเกมให้ดูนี่หว่า ผมลืมเลย เนี่ย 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 อ่ะ สมมุติว่าถ้าเราเปิดเองใช่ไหม แล้วเราดันมาได้ของที่แพงที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้ถุงมือนี่แหละ ผมว่านะ จากที่ผมดู status นะ ผมไม่รู้ว่าเขาขายกันจริงๆแพงหรือเปล่า แต่ผมว่าแพงอะ ถ้า status แบบนี้ แพงแน่นอน อันอื่นก็ไม่เท่าไหร่ หน้ากากก็ไม่เท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ ไม่เท่าไหร่ว่ะ ดูแล้ว status นี้น่าจะแพงสุด อืม ในสองร้อยอ่ะ สองร้อยสิทธิ์ที่คุณเปิดเผลอๆอาจจะกำไรเยอะกว่าขายก็ได้นะ ถ้าขายก็ได้ สี่พัน บาท แต่ถ้าเราเปิดได้ ultimate อันนึง อ่ะ legend สักอันนึง legend สักสองอันก็ได้ สองร้อยอ่ะ สองร้อยกว่าสิทธิ์อ่ะ เออ แล้วก็ของที่เปิดได้ มันก็ยังขายได้อยู่ มันไม่ใช่ว่าเปิดไปสิทธิ์ละ ยี่สิบ บาท แล้วเราจะเสียฟรีๆ อย่างน้อยเกลือๆได้ Amazing X ก็ สิบเจ็ด บาท ก็ขาดทุนแค่ สาม บาทในการเปิดหนึ่งสิทธิ์ เออ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะไปจัดสรรเอายังไง เฮ้ย ยี่สิบ สิทธิ์แล้วเปิดได้อันนี้ ยี่สิบห้า บาทนี่ สิทธิ์ สิทธิ์ละแค่ ยี่สิบ บาท แล้วเปิดได้อันนี้ก็ ยี่สิบห้า บาท เอ้ย ผมว่า ใครอยากลองวัดดวงก็ลองแบ่งสิทธิ์ในการเปิดเอาก็แล้วกันนะ เออ ผมก็ให้แนวทางได้ประมาณนี้แหละ ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่า อ่า จุดประสงค์ของคลิปนี้มันคืออะไร มันคือการที่มาบอกแนวทางให้คนที่ต้องการที่จะเป็นพ่อค้ารับกด ดี อี ที่กำลังหาความรู้อยู่นะครับ ผมว่ามันควรจะทำยังไง ก็มาดูคลิปนี้เพื่อที่เป็นแนวทางได้ แล้วก็เป็นแนวทางต่อตัวของผมเองที่จะเป็นพ่อค้ากด ดี อี ในอนาคต เพราะว่ามีหลายคนมาเม้นว่า พี่ทำไมไม่เติมครับ พี่จะทำคลิปทำไม ในเมื่อไม่เติม เออ มึงไม่เติม มึงทำคลิปทำไม ก็ผมเคยพูดไปแล้วว่า ผมเนี่ยเคยเติมไปแล้ว ผมเคยทำคลิปแล้วเติมให้ดูด้วย ทั้ง เอาของมาขายเป็นเงิน M แล้วเงิน M ไปขาย กับเอาของมาขายเป็นเงินจริง แล้วก็มาคำนวณ ผมเคยทำไปหมดทุกวิธีแล้ว เคยทำไปแล้ว แต่ว่าถ้าผมจะเติมให้ดูเนี่ย ผมไม่มีเวลาที่จะมาขายของเว้ย ผมก็เลยได้แต่ทำคลิปคำนวณ แล้วในอนาคตผมก็จะเป็นพ่อค้ารับกด ดี อี เองเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ ประมาณนี้คือจุดประสงค์ของการทำคลิป โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย